ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี ยังจดจำสายตา ว่าจาเย้ายอกยวนยี จำได้ ดีสัญญาใต้ต้นบักขาม คน เฮ็ดงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บ บ้านคอนตอกนำ ตัวหนุ่มคู่บ้านดอนเอาเงินมาอ้อนมา ขึ้นอำลำย่านใจประนีเปลี่ยนแปลง บ่มีหยังมาพังทลายความหักสองลงได้เป็นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หากที่แรกได้แหกกฎฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวที่เข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาก ในวันนี้เราเจอกันแล้วคนบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เขาตามหาเป็นหยังจึงบ่สมใจ ให้ของกายกี่พันปี จะอยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับนาคีของเบิ้ลห้วยไร่ก็เป็นเพลงที่ ผมตั้งใจแต่งและเขียนมาจากหัวใจ ไอ้ ครับมันอายเขา
ฮะ
มันจะจากน่ารักมันจะเป็นเลอะเทอะมันจะไม่น่ารักแล้ว
เลอะเทอะเหรอ เขาเลอะเทอะตั้งแต่เขาจ้างเรามาแล้ว จริงๆมีศิลปินเยอะแยะมากมายเขามาจ้าง
ไม่มันอาจจะมีคนที่มาดูเราแล้วเขาอยากฟังเพลงดีๆที่แบบไม่กวนก็ได้
ใช่ซึ่งมึงคนเดียวเลยกวนกูอ่ะ กูแม่งตั้งใจเล่นมากเลยผมตั้งใจเล่นคอนเสิร์ตมากเลยนะครับแต่ว่าไอเด็กกระโปรงหมานี่มากวนส้นตีนผมตลอดครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ
ครับ อะไรนะฮะ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกวนตีนกันได้ครับผมแต่
เขาขอเพลงมาเพลงอะไรนะ
วัดครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึง
เครื่องหนึ่งเอาแบ่งเครื่องแบ่งเครื่อง แบ่งเครื่องแบ่งเครื่องแบ่งเครื่องบัตรเครื่องหนึ่งกรรมการอ่ะพี่ร้องได้ไหม คุณเอาไป
ไอ้ยังไม่ได้ร้องเพลงเจ้าของเลยลูก ผมขอร้องเพลง ที่
ฝากให้พี่ก้อง
อยู่ตรงนี้ใครโอ้ยบักคุ้ยเอ้ยเนาะแต่เป็นกูเข้าเพลงกูไม่ได้เถื่อเนาะ
เขาฝากเงินให้จะเอาไหม
บอแมนเขาให้มึง
เขาฝากให้พี่ก้อง
ห่วยเอาแล้วเงินเนาะกูไม่ได้มาหาน้องไม่เด้ เขาเป็นพี่น้องกัน
อันนี้เราจริงจังเลยดีกว่าเพราะมันจะชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่ได้จริงจังเลย
แลกเงินเนี่ย100 1,000
มันเกินอยู่ว่านับสักก่อน
เอามาอีก200พอดี1,000 1,000พอดีไหม
เกินมา100มา
อ่ะ
อะไรครับ
มีใครเคยถูกทิ้งแบบว่า
อะไรอ่ะ
ไม่พูดกันสักคำไหม